อืม
อืม
อ๋อ มาแล้วอ๋อ โอ้เนาะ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 
บ่คิดว่าสิเป็นจังซี่ว่าติ
คิดว่าครับ
ขี่ออก
ขี่ออกมาเนี่ยแหละอ้อมมาเนี่ยอ้อมมาเนี่ยเข้ามาเขาวัดคือเรา
นั่นสุด
โอ้
มันมันที่ลานุ่งบ่ได้หรอกมันอันนี้ไงอยู่แต่ว่า
สุดเป็นไงแล้ว
ไฟมันไหนเนาะ
แม่นครับโอ้เดี๋ยวตัว สุดมันนี่ก็ต้องมาเก็บไว้ เป็นพิพิธภัณฑ์ครับอ๋อถูกต้อง
เป็นชุดที่เพิ่น
สุดที่เพิ่นเอามาสวยถวาย
นั่นมันเมียว่ามันบ่งามปานใด
โอ้ยงามเลย
โอ้
มันแต่ใหญ่กว่าอีหล่า
ยังเลยลาลายเนี่ย
เนี่ย
เขาเจ้าเอามาถวายเขาเจ้าถือเลขเขาเจ้า
อืม มันเลยชุดนี้ก็ชุดนี้
มางาม
งามครับ สุดที่เพิ่นเคยใส่ได้มีไว้บ่นี่เนี่ยให้ลูกหลานได้เห็นเนี่ยคุยบ้านหลังนอก
เล่นนอกของบอกนี่
เฮ็ดได้สิได้เห็นเนาะสุดที่เพิ่นเคยใส่
ผู้นั้นเป็นน้องสาวข่อย ต่อเขาไม่เข้าไป
อืม
อันนี้มีแต่ใดมาใหม่
อ๋อ
ซุ้มชุดแต่เพิ่นเป็นนักร้องอะอยู่หุ่นหมด
อ๋อ
เพราะว่าอาจารย์เพิ่นได้เฮ็ดตู้เสียบ
อ๋อ ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ไว้
โอ้เป็นสันเนาะ
ได้มาแต่วัดมันข่อยเอามาไว้ ยามลูกหลานอยากแต่งหน้าแต่งตานั่งหน้าอยากแต่งหน้า
อืมเนาะ บรรยากาศ
บัดยามนั่นมาจังมายามได้จังมา มาเบิ่งว่าสิได้ชุดใด อันนี้ที่ได้
ได้รับเกียรติจากพี่สาวแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ ให้พาน้องธิดาลาว เข้ามาชมบ้าน แม่ฮันนี่นะครับ บ้านแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ บ้านพี่สาวแม่ฮันนี่ศรีอีสาน น้องธิดาลาวเข้ามา ชมนะครับ
ได้ ไปแต่ผมผมแม่พันหยังก็ไปหาแม่ลูกโป่งไปนั่งเขียง มันมองมากาโกแม่เขียงอย่างนี้ ไปไปไป ถูกันเหมือนน้องแม่ เมียบ่เป็นคนนั้นเป็นเสียเว้าถึงเว้าใส่หน้าโลด ว่าเลยนั่นนี่จังสีจังสั่นเว้าโลดนะ
วันนี้ค่ะลูกที่มาไหว
โอ้ยผู้สีมาว่ามาหนีจะคน
มีแต่ผู้สี่ออกทงเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าย้ายเราอยู่ทงเหมือนกัน
นี่ก็มีหลานคนมาแต่ชัยภูมิเขาเจ้ามาหาว่าเดี๋ยวลอตเตอรี่มาให้ว่าให้ถือเสียงให้ได้
เรือเป็นบุญเป็นคุณเขาก็จะ
เอาอีโหใจ
โอ้บุญบุญวันนี้พี่สาวแม่ฮันนี่ ได้ให้เกียรติ น้องธิดาลาวเข้ามาเยี่ยมชมบ้าน มาดูรูปถ่ายเก่าๆของแม่ฮันนี่ ดูชุดแม่ฮันนี่
ไปนอนข่อยว่าข่อย
อันนี้คือ
นี่บ้านพี่สาวแม่ฮันนี่นะครับ
ตอน ที่พี่อยู่เด็กๆเลย
ใช่ ใช่
พี่ยุงกับน้องนโมก็มา น้องธิดาลาว
มาที่นี่ห้อง
ได้เข้ามา
เดินทางต่อ
ชมแล้ววันหลังเดี๋ยว คุณยายพี่สาวแม่ฮันนี่จะพาออกไปดูตรงบ้านสวน
ถ้า
บ้านสวนตรงบ้านสวน
ถ้าไม่เผ็ดหนูกินได้
ถ้าไม่เผ็ด
ที่เก็บชุดต่างๆไว้
ก็ไปกินขนมกับข้าวปลาไม่เผ็ด
กินที่เฉย
ก็ไปกินตอน ไปจอดปั๊มตอนนั้น
นี่มีธงน้อยๆดอกเขาน้ำปั่นเลย
อ๋อเผ็ดเรียกว่ากิน
ตอนตอนที่พี่มังกรก็กินไม่ได้นะ
อ๋อ
ว่าสิถ่าให้เพิ่นเซาไข้แล้วสิให้เพิ่นมาร้องถวายกับพอดีกับรอให้เฮ็ดเฮ็ดเพลงใหม่นั่นล่ะค่ะ
เอาสั่น อ่าโอเคสิ
อืม
ที่ร้องก่อนลำแม่ฮันนี่น่ะค่ะกำลังเฮ็ดดนตรีอยู่ตอนนี้
อันยังก็หอบฝันยังก็
เอาฟันขาม
ค่ะ
คำโค้ง
โค้งครับ
เออเออ
ค่ะ
ให้สิพยายามเบิ่งมันบ่มีเน็ต ผู้เฒ่าเนาะเขาจะอยากหัวขวน
อือฮึ ทุกมือไม่ได้ผู้เฒ่าได้เล่นโทรศัพท์
เล่นอยู่มันบ่มีเน็ต
อืม
เน็ตมันอยู่ในพี่
หน่อยหนึงเขาเพิ่นว่า
ซุ่มอยู่นี่เล่นได้เยอะถ้ากันออกไปทงกันว่าได้เล่น
มาเสียให้พอได้เล่นจักมือจักหยังนะ
ไปไปเบิ่ง
วันนี้ที่ไปใช้กันบัด
สิไปส่งย้ายธง
ไปนาพุ่นเนาะ
สิไปเบิ่งบ้านธงอีกวะ
ไปเบิ่งบ้านทงไว้ยามมาบัดหลังจังบ่ได้หลง
เออไป
ไป
ว่าท่าน
บ่
ตามหายายอยู่ธงเพราะว่าส่วนมากยายสิอยู่ธง
ไปตำบักหุ่งกินน้ำแม่ก็ได้
อ๋อเอาไปกันไป